สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับ และนี่คือเกม Digimon Master วันนี้นะครับสารานุกรม Digimon EP ที่ 8 เรามารู้จักกับเจ้ายักษ์ใหญ่ทรงพลังจีนลงมอน นี่เป็นไง ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ เจ้ายักษ์ใหญ่ทรงพลังจินลงมอนนะครับ ก็เป็นดิจิมอน1ใน 4 สัตว์เทพที่คอยปกป้องโลกดิจิตอลนั่นเอง เขาจะมีบทบาทมากๆใน Digimon Adventure Zero Two นะครับ ซึ่งเขาก็มาห้ามปรามไอ้เจ้าแบ็กบอลเกมอนเนาะ แบ็กบอลเกมอนบอกกูไม่สู้แล้วกูไปดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังมีส่วนช่วยนะครับ ให้พลังกับเด็กๆที่ถูกรับเลือกเนาะ ให้สามารถแปลเป็นร่างสมบูรณ์ได้ นะครับ แล้วก็ ทำให้ไพดามอนแปลงร่างเป็นอิมพีเรียลดามอนได้ ก็เป็นพลังของจินลงมอนนะ ผมบอกก่อน นะครับ อ่ะ มาดูข้อมูลกันดีกว่าครับ จินลงมอนนะครับ ก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดระดับ rank S นะครับ ตัวนี้เป็นสาย Data ธาตุสายฟ้า ชนะเหล็กแพ้ความมืด ชนะวัคซีน แพ้ไวรัส ชนะ NO แพ้ UN นะครับ และยังสามารถใส่ chipset ได้ถึง 3 ช่อง ได้แก่ chipset WG chipset UK แล้วก็ chipset DR นะครับ และยังมีโหมดขับขี่ด้วยนะ ถ้าเรามีที่ปลด โหมดขับขี่ของจินลองมอนก็สามารถขึ้นไปขี่ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ามันเท่มาก และยังมี 2 skill ให้เลือกใช้ก็คือ 1 โชไลนะครับ คือการขดตัวเป็นวงกลม และปล่อยสายฟ้าสีน้ำเงินจากช่องว่างของตรงกลางช็อตใส่เป้าหมาย กับ 2 ฟูชิกาเดนนะครับ คือการทะยานขึ้นฟ้าและปล่อยเมฆที่มีฟ้าผ่าอย่างรุนแรงช็อตใส่เป้าหมายเหมือนกันนะครับ สายการวิวัฒนาการของจินลองมอนนั้นไม่มีนะครับ คือจินลองมอนเนี่ยจะเริ่มจากตัวเด็กนะครับก็คือตัวเล็กที่เราเห็นกันตอนต้นคลิป แล้วก็จะอีโวเป็นตัวใหญ่ก็อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมีร่างโจเกตที่ชื่อว่าฟานลองมอน นะครับ ฟานลองมอนคือร่างโจเกตของดิจิมอน4สัตว์เทพ ที่รวมกัน 4 ตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งไบฟูมอน ซูเซมอน เชบูมอน แล้วก็จินลองมอนนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไป ทดสอบท่าโจมตีกับ skill นะครับ ปรับมุมกล้องประมาณนี้ครับ แล้วอยู่กันในทวีปเซเบอร์ทะเลทรายนะครับ ก็เลเวล50 เจอกับมอนเลเวลเท่าไหร่ มอน 92 สู้ได้อยู่นะครับ มา นี่ครับท่าโจมตีของจินลองมอนครับ ตรงๆนะ จินลองมอนเหมาะแก่การไปยืนที่แดดเท่ๆ ผมว่านะ ไม่ค่อยเหมาะในการโจมตีเท่าไหร่คุณดูดิ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะ มันไม่ค่อยเท่อะครับ อันนี้ผมจะ level up เลยเนี่ย ตีธรรมดาครับ เนี่ย เป็นมังกรเนาะ ต้องฟาดหางนิดหน่อย ตีต่อตีต่ออย่าหยุด ดูครับ <laughs> ตีเข้าไป เอาดิ ท่าโจมตีของเขานะครับ เรียบร้อยไหมอ้าว level up เฉยนะครับ มาดู skill ที่ 1 ที่ชื่อว่าโชไลนะครับ โชไลก็จะขดตัวเป็นวงกลมแล้วปล่อยสายฟ้าเนาะแบบนี้ เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โชไล นี่ไงเฮ้ยแต่ถ้าโจมตี skill ก็ไม่เลวนะ นี่นะครับ อีก cooldown แป๊บเดียวนี่ช็อตทีเดียวตายอ่ะ สุดจัด นี่เลยนะครับ ผมไม่ได้สู้กับมอนกิกี้นะผมสู้กับมอน90เลยนะ <laughs> หัวจะปวด คือถ้าโจมตีก็แรงอยู่อ่ะ นี่นะครับ อ้าวมีคนมาเหรอ ถ้างั้นผมขอเปลี่ยนแนวนะ จะได้ไม่ไปรบกวนเขาเขาน่าจะมาเก็บ quest หรือเก็บเลเวลนะ ผมเปลี่ยนแนวมาแล้วนะครับ ต่อไปจะดู skill ที่2ชื่อว่าฟูชิกาเดนนะครับเป็นการสร้างเมฆฟ้าผ่าเนาะ ฟูชิกาเดนชึบ อ๋อแบบนี้นี่เอง ก็คือสร้างเมฆฟ้าผ่าจริงๆอะครับแต่ว่า cooldown แอบนานนิดนึงนะ cooldown 6 วิ ถ้ามันช็อตหมู่ได้จะดีมากเลยนะ มันช็อตเดี่ยวไง คือตรรกะ skill ของเกมนี้ผมว่ามันน่าจะทำให้มันอิงสมจริงหน่อย เนี่ยสร้างเมฆฟ้าผ่าแบบ เบลเลอร์เทอร์เลยช็อตตัวเดียวถ้าช็อตสัก3เป้าหมายอ่ะ3ตัวผมว่าแจ๋วเลยนะ อ่ะก็ลองดูครับใครที่อยากลองเลี้ยงจินลงม่อนนะครับ ก็ลองดูได้เสมอนะครับ ผมก็มาแนะนำให้ดูแล้วนะครับ เอาตรงๆนะก็ไม่ค่อยเหมาะ กับการต่อสู้เท่าไหร่เหมาะกับการแบบ ไปอยู่แดชนะครับไปซื้อของเนี้ย คิดดูนะถ้าคุณมี item ปลดล็อกนะครับ ก็ขี่จินลงมอนไปซื้อของได้เลยอะสวยๆนะครับผม อ่ะคลิปนี้อาจจะรีวิว ไม่ได้นาน รีวิวนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราต้องอันนี้ต่อแล้ว ก็ถือว่าขอบคุณที่ติดตามแล้วชมนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย